ตรงห้องน้ำบนกระสอบ
งูเห่าครับงูเห่าวันนี้เราจะทำผัดเผ็ดงูเห่า
ตรงห้องน้ำอะกูซักไว้ในกระสอบใส่
ครับผมวันนี้อยู่กับพี่น้ำหนึ่งนะครับวันนี้ผมมาเที่ยวหาพี่น้ำหนึ่งครับ
ครับผม ตอนนี้ก็ มาช่วยงานทำบุญ
พี่สาย
100 วันหรือเท่าไหร่นะ
นั่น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 
เลยวัน
นี่ร่วงทิ้งแล้ว
ไอเดเนี่ยเขา ช่วยกันทำของครับแต่พี่น้ำหนึ่งทำอะไรครับเนี่ย
สับหมูครับ
ทำกับแก้ม
ครับ
<laughs> วันนี้รูปหล่อเลยนะฮะเนี่ยวันนี้รูปหล่อเลยฮะ
ใส่ยงใส่เหยวมาเนี่ย
ขาดแล้วเกงไอ้เจมันซักแล้วน่ะ
<laughs> รูปหล่อจริงนะวันนี้เสื้อก็หล่อเลยเนี่ยแต่งตัวหล่อ
หายหลาเออเตะโต๊ะ
นี่เดี๋ยวจะผัดเผ็ดงูเห่าให้
มันก็ดึงให้มันสั้นๆไปงงจริงอ่ะ
อันนี้งูเห่าพี่น้ำหนึ่งเอาไปย่างก่อนใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหม
ครับอันนี้ทางเจ้าภาพ เขาย่างไว้
อ๋อ พอใหญ่เขาย่างไว้นึกว่าพี่น้ำหนึ่งเอามาดูเลย
แลบลิ้น
ต้องถ่ายไกลๆครับถ้าถ่ายไกลสิวเยอะ
<laughs>
ต้องถ่ายไกลๆรอระดับ100 เมตร
หล่อระดับ100 เมตร
ไม่ชิบหาย
<laughs>
รอ
ผมมีหน้าที่สับให้อย่าง
แก้วอะไรมั่งที่เกิด
ตัวสามตัวมี
เดียว
อ้าวแล้วใครจะผัด
อยู่สามเบอร์
ไม่รู้
มีใครเกิดมาด้วย
20
แล้วให้พ่อใหญ่ผัด
เบอร์ไงน้ำหมื่นกว่าเลย
เรียกอะไรมั่งเดี๋ยวฉันเปิดไป
พี่น้ำหนึ่งครับนี่น้ำชาก่อนครับน้ำชา
เป็นไงเอ็ดสั่งชอบไงเอ็ด
นั่นแหละ
ดูแก้วโค้กก็แก้วใหญ่เลยอ่ะโห
รสชาติเป็นไงถาม รสชาติเป็นไงถามเตี้ย
เป็นไง
กินแล้ว สมองโป่ง กินเป็นยา
หาย
สมองโป่ง
กินแล้วบ้า
ว่าผมชอบเลยวันนี้รูปหล่อจริงอะดูเลย
ขายขนม
ไอ้บอกเขาทำขนม
รูปหล่อจริงอะ นี่สับแบบคร่าวๆก่อนใช่ไหม
เดี๋ยวเราไปสับอีกทีครับอันนี้สับเป็นตอนก่อน สับเป็นตอนก่อน
มันขายอะไรดำ
นี่ฮะ งูเห่าครับงูเห่าย่างไฟฮะ
ลำไยโลละ50
ผมเพื่อไม่ให้อะไรกระเด็น
กระเด็น
อ๋อเนี่ยผมเขียงนี่แล้ว
ค่อยๆสับ
อ๋อมันจะไม่กระเด็น ใช้ได้นะ
มันจะกระเด็น
เขาเรียกรอ น้ำรอเขียงหน่อย
เนี่ยฝนที่จังเลย
รอขั้นเทพ
ไม่น่าจะ
พ่อครัวหัวกลวยครับเนี่ย
อะไรหอมไหมล่ะ
<laughs>
หอมจะแย่ย่าง
พ่อครัวหัวกลวยนะ
แย่ย่าง
เดี๋ยวถ้าสับเป็นตอนนะพอได้ เดี๋ยวถ้าก็ว่านั่นจริงก็คือเอาอันนี้ดีกว่ามันจะเต็มมันนั้นดี
อ๋อ เอาอีป่านี่นะ
เต็มหน้าดี
หมาเดี๋ยวบอก
มาแล้วมั้ง
ตักบาตรกับ
นี่พี่กิตครับ พี่กิตทำหน้าที่ ตำพริกแกงอะ
วุ้นน่ะเนาะโอ้วุ้นสองอย่างเขาเนี่ย
อันนี้ครับ เตาถ่านครับ ถ้าผัดนี่ มอบหน้าที่ให้พ่อใหญ่ฮะเขาบอกว่าพ่อใหญ่ผัดอร่อยครับผม อันนี้
อร่อยใส่คลิป
มันเป็นงูเห่าที่เราย่างเก็บไว้ใช่ไหมครับ
ใช่
ปกติเราจะกินกันสดๆแต่อันนี้คือย่างเก็บไว้ ก็เลยเอามาผัดไว้ทีหลังครับเป็นการถนอมอาหารนะฮะเพราะว่ามันเยอะฮะงูเห่าหน้าเนี้ย มันออกมาเยอะ
ของเล็กๆใช่
เดี๋ยวก็จะมีพี่น้องเม้นอีกว่าทำไมจะเอาไปย่างทำไมก็คือเราเก็บเอาไว้ครับมันได้มันเยอะเราก็ผัดสดๆกันไปบ้างแล้ว
ย่างไว้มันจะหอมย่าง
เนี่ยเราย่างเพื่อให้หอมแล้วเราก็เก็บเอาไว้นานๆด้วยเวลาไม่มีกินก็เอาออกมากินครับ
ชา
พ่อใหญ่เอาครับน้ำชาครับ จะได้อร่อยอร่อยหน่อย จวบเข้าไปฮะ
เอาใส่นี่ไหม
เอาที่มาใส่หน่อยมา
ฮะ
ใส่หน่อยนึงใส่หน่อยใส่ไปเลย ครับเอาน้ำชาใส่หน่อยครับ ขอให้มันตื่นตัวครับ ต้องไปลูบมือจะได้ผมอะ
กูไม่ได้บอกอึ่ง
ให้พ่อใหญ่หั่นพริกอยู่
อะไรนะ ไม่ได้บอกอึ่งไปตักบาตร เลี้ยงหลาน
ใส่รสดีครับ
ไอ้เจมชอบรสดี
อ๋อชูรสไม่ต้องนะ
ชูรสหน่อย
มาใส่กลางเลย อะไรครับโอ้โหโอ้โหนั่นไง
แซ่บ สุกนะ
ใส่น้ำปลาเลยเนี่ย
ใส่น้ำปลาไม่ต้องมันเค็มรสดีเค็ม
โอเคมา
รสดีกะปิอะเค็มแล้ว
อ๋อพริกแกงใส่กะปิด้วยโอ้โหไฮโซ
เดี๋ยว กินไม่ได้ดิใส่รสดีไปเยอะ กินกับข้าวไม่ได้
ใบยี่หร่าหนักๆเลยฮะ ใบยี่หร่าหนักๆ
ใส่แล้วครับ เขาไม่ได้ใส่เกลือ กลัวมันเค็ม
พอยัง
พอ
โอเคครับเอาลงครับ
มันเค็มแล้วเติมแบบ แก้ไปหา
กินแล้วก่อนเลยเอา
ที่มันร้อนป่ะ
ร้อนๆเลย เป่าก่อน เป็นไงครับ
สุดยอด
โอ้โห เลยเอาให้พี่น้ำหนึ่งลองมั้งครับผม
ผัดเผ็ดแล้วครับเนี่ย
งูเห่าครับ นี่ลืมไปแล้วไงครับตัวเองสับอ่ะ อะไร
ลอยลอยลอย
เมาแล้วไงโอ้โหอะไรเมาน้ำชาตัวเองสับอยู่แท้
ลอยลอย
อร่อยมาก
ๆเอาครับพ่อใหญ่ชายครับพ่อใหญ่ชายมา งูเห่าครับดีครับเลือดล้มจะได้สูบฉีด เป็นไงครับ นี่ นี่ครับเดี๋ยวมีลาบหมูนะฮะลาบหมูลาบเลือดครับผม
ไม่ได้มันเหนียว
ฝีมือพ่อใหญ่ละครับผม นี่
ปัดไม่ไหวหนัก
อันนี้เครื่องลาบนะครับตำไว้ฮะ เครื่องเทศเครื่องลาบฮะ
ลงไปไหนเนี่ย
เออ
โต๊ะแดงหายไปไหน
เนี่ย
เอาก็โอนแล้ว
เหมือนกัน
ไม่ใช่ของลาบนะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ของพริกแกง ไม่พริกแกง
ลาบไหนอะเดี๋ยวไปเมื่อกี้นี่คือลาบไหม
อันนี้ลาบ พูดไว้เจ๊อันนี้หอมผักชีเลยนะครับ
โอเค น้ำปลาชูรสมะนาวใส่ไปแล้วนะครับเนี่ย พร้อมด้วยนี่ครับ ขาดไม่ได้ครับน้ำกระเทียมดองครับลาบบ้านผมต้องใส่น้ำกระเทียมดองครับ
แพ็คละ60เลยนะ
ชิมชิม ปั๊บเข้าไป ได้ยัง
น้ำปลา
ขาดน้ำปลาครับขาดน้ำปลา
ดูไม่อร่อยอย่างนั้นอ่ะเนี้ยไม่ดู
พอยังครับ ฮึบ ฮึบอ๋อ
ได้
โอเค
เตาแตกเลย
เอานี่นะใครกินขาวนะ
อันนี้ครับคนไม่ใส่เลือดนะนี่ คนไม่ใส่เลือดครับแต่ว่า นี่
ใส่เลือดกินมันชุ่มฉ่ำ
เอาไปให้ทางแม่หน่อยเอาไป แม่ไปทางโน้น อันนี้ครับเดี๋ยวจะใส่เลือดนะครับผม
เฮ้ยเดี๋ยว
อันนี้ใส่เลือดฮะ ใส่ไปเลยใส่ไปเลย
ที่ไม่ใส่นี้ใส่หมดไหม
พ่อใหญ่พ่อใหญ่เอาเยอะไหม
เอาหมดแล้ว
หมดนั่นเลยเออ
มีสองถุงนะ
ใส่หมดเลย
เอาอีกถุงนะ ใส่อีกถุงนึง
นู่นแคบเดียว
จากเลย คั้นเลยครับ คั้นก็ลาบเลย คั้นก็ตะไคร้ไปเลยครับผม
ไปช่วยโบยกของให้โบขับรถหนี
จะเลย
เก็บก็
โอ้โหมาที่นี่ โอ้ข้าวร้อนละ
นะครับอย่าให้พี่กิตชิมฮะ ดูว่าโหแม่งใส่พี่กิตชอบเลือดฮะ รอเต็มคำเลยบวบ เป็นไง
สุดยอดครับ
โอ้โห นี่ครับเชฟใหญ่ลาบเลือดต้องไว้ใจเขาครับผม
ไม่ต้องมา
อันนี้ ใส่ตับสดฮะตับหวานตับหวาน
กินน้อยแก เดี๋ยว
ตับใส่ สดๆเลยฮะ เอาครับ ตับสดๆใส่ลงไปเลยนี่ จะ
อะไรปะล่ะ
เอาละพี่น้องเอ้ย จะ ว้าว
ไม่มีแล้วโอ้ย
อันนี้เสียงคนเยอะๆหน่อยนะครับเพราะว่าแกกำลังทำของเดี๋ยวทำบุญ100 วันกันพรุ่งนี้
ยุ่มมาใส่
เอาละ ยังไงครับยังไงครับโอ้ย
พี่หน่วยแน่เลยเนี่ย
นี่ทำเองอร่อยเองครับมาครับพี่น้อง ผัดเผ็ดงูเห่าปะทะลาบเลือดครับผมนี่ เอาพ่อใหญ่โจ๊ะก่อน เอา เป็นไงครับ โอ้โหมันจะอร่อยกันเกินอร่อยกันเกิน
อร่อยมาก
เอ้ยเล่าที่ไหนน้ำช้าอ้าวดู ลองลาบเลือดครับหนึ่ง จบคลิปให้ผมด้วย เป็นไง จบคลิปให้ผมด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ฝากกดติดตาม เข้ามาทาง
อะไร
บ่าวถาไร่มันนะครับผม
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ครับผม ฝาก ติดตามนะครับ
โอเคโอเคเนี่ยโอเคครับพี่น้องเดี๋ยวขอเวลากินกันก่อนนะครับ ก็คลิปนี้ก็นานพอสมควรนะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมนี่ โอ้อร่อยจัดนี่ครับลาบเลือด
เดี๋ยวมันก็ไปตัดเอาเดี๋ยวเนี่ย